เรื่องของ วิธีการของกรมเจ้าท่านะครับซึ่งก็เป็นหลักการที่กรมเจ้าท่าดำเนินการการที่โดยโดยหลักการคือสิ่งที่มันอยู่ลุกล้ำเข้าไปในทะเลมากๆเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดการกัดเซาะชายฝั่งมากขึ้นนะครับเป็นเหตุเป็นเหตุผลหลักที่หนีไม่ได้แต่โครงสร้างที่กรมโยธาดำเนินการจะดำเนินการในพื้นที่ที่ติดชายฝั่งเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ขยับออกไปปะทะกับแรงคลื่นเราอยู่ด้านใน แต่ถามว่าจะมีไหมก็มีผลกระทบเพราะฉะนั้น การมีผลกระทบก็ต้องมีมาตรการนะครับนี่ก็เป็นมาตรการที่ที่กรมโยธาใช้รูปแบบที่กรมทชใช้อยู่นะครับกรมทะเลนะครับก็มีการปักไม้มี มีนักวิชาการสิ่งแวดล้อมมาให้ข้อมูลมีการมาปรับแบบต่างๆนะครับเราก็ดำเนินการนี่เป็นพื้นที่ที่ หาดทรายแก้วนะครับเราก็เริ่มดำเนินการนะครับหลังจากก่อสร้างโครงสร้างแล้วเสร็จถามว่าได้ผลไหมเรายื่นออกไปมากมันก็ไปกระทบกับคลื่น นะครับปัจจุบันก็มีการปรับแนวแล้วก็มีการวางหินเรียงด้านในนะครับเราป้องกันแนวนี้เนี่ย เป็นกิโลแต่เรามีพื้นที่ที่ถูกกัดเนี่ยห้าสิบถึงร้อยเมตรนะครับก็ทุกท่านบอกว่าห่วงกังวลเรื่องพื้นที่ใกล้เคียงแต่ในพื้นที่ที่ชาวบ้านเดือดร้อนเราก็ห่วงเหมือนกันแต่ในพื้นที่ใกล้เคียงเราก็มีมาตรการเสริมให้ชี้แจงอะไรเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับโครงการที่นี่แต่ก็อยากให้เห็นว่าสิ่งที่กรมดำเนินการเนี่ยก็ดำเนินการในพื้นที่ที่มีปัญหาทั้งนั้นนะครับสิ่งที่เราเห็นภาพทางสื่อเนี่ยเราอาจจะเป็นภาพด้านเดียววันนี้ก็ขอมาให้เห็นว่า ก่อนดำเนินโครงการที่ชะอำเนี่ยเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวท้องถิ่นก็ตามกำลังงบประมาณที่มีก็เอาหินไปวาง นะครับการออกแบบก็ตามศักยภาพของท้องถิ่นนะครับซึ่งก็ออกมาตามสภาพนี้ครับ นะครับแล้วท้องถิ่นก็ของงบประมาณกรมเป็นท้องที่ท่องเที่ยวหลักนะครับเราก็ดำเนินการออกแบบดูภาพด้านล่างนะครับบางส่วนตอนนี้อาจจะอยู่ในช่วงก่อสร้างอยู่นะครับสิ่งที่เราโดนโจมตี นะครับก็ไปถ่ายรูปขณะก่อสร้างซึ่งยังไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับแล้วก็ออกสื่อต่างๆนะครับแต่สิ่งที่เห็นนะครับ พื้นที่ท่องเที่ยวนะครับหลังจากก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ย ก็จะมีการใช้ประโยชน์ที่ที่สะดวกสบายขึ้นนะครับก็จากภาพนี้ก่อนก่อสร้างกับภาพนี้นะครับผมก็อยากให้ท่าน พิจารณาดูนะครับว่า ท่านจะเลือกใช้วิธีการอื่นก็ได้ถ้าท่านไม่เห็นด้วยโครงสร้างแต่มันจะมีวิธีการไหนที่เหมาะสมที่สามารถป้องกันชายฝั่งได้อย่างถาวรนะครับ
อ่านะครับขออนุญาตนะครับ
ก็
นี่คือแนว ร้านปะการัง นะครับ อันนี้เป็นจุดที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอยู่แล้ว บริเวณนี้นะครับและก็ทางทิศใต้ขยับมาอีกก็ยังเป็นจุดท่องเที่ยว เราไม่ต้องไปนับทางทิศเหนือที่มีร้านอาหารมากมาย นะครับ มันเป็นจุดท่องเที่ยวที่ที่สร้างเม็ดเงินสร้างมูลค่าให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่หรือผู้คนจากด้านนอกที่เข้าไปทำธุรกิจร้านอาหารหรือว่าทำการท่องเที่ยว สร้างเม็ดเงินให้กับ ชุมชนได้เป็นอย่างดี และถ้าจุดสิ้นสุดการก่อสร้างไปจบแค่ร้านครัวปะการังก็เหลือพื้นที่ประมาณสองร้อยเมตร วันนี้ทางตัวแทนนะครับของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งมาผมยิงคำถามไปถามท่านเลยว่าพื้นที่สองร้อยเมตรที่เหลือของตำบลเสาเภา ในฐานะที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งมีข้อมูลแน่น ในงานวิชาการก็ดีหรือในงานการสำรวจผลกระทบก็ดี พื้นที่สองร้อยเมตรของตำบลเสาเภาที่จะเหลือเนี่ย มันจะเหลือต่ออีกหรือไม่หลังจากการก่อสร้างเสร็จสิ้นภายใน สองสาม ปี มันจะคงสภาพเหลือไว้หรือไม่ อีกอย่างด้านหลังเป็นตัวลำคลองท่าโทนที่พี่เคยพูดมันห่างนะครับพื้นที่กับตัวชายหาดมันห่างกันแค่ประมาณไม่ถึงร้อยเมตร ลักษณะการกัดบริเวณที่เราเห็นจุดเริ่มต้นของเสาเภามันกัดเข้ามานับเกือบร้อยกว่าเมตร แต่พื้นที่ ร้านปะการังหรือว่าจุดจุดสิ้นสุดของการก่อสร้างด้านหลังเป็นลำคลองมันห่างกันแค่ไม่ไม่ถึงร้อยเมตร ผมสันนิษฐานให้ได้ว่าอนาคตข้างหน้าตัวชายหาดนี้จะทะลุลำคลองและกลับกินที่ดินของชาวบ้าน หลังตัวลำคลองอย่างแน่นอน นะครับและชายหาดของตำบลเสาเภาที่หลงเหลืออยู่สองร้อยเมตรจะไม่มีทางเหลืออย่างแน่นอน นะครับอย่างน้อยวันนี้ทาง ตัวแทนของกรมทรัพยากรทะเลและชายฝั่งมาผมก็อยากจะให้นะครับ โน้ตประเด็นนี้ไว้แล้วช่วยตอบเวลาท่านลุกขึ้นชี้แจงนะครับว่าพื้นที่สองร้อยเมตรนี้จะโดนกัดเซาะต่อหรือไม่นะครับก็ฝากไว้
ธรรมชาติจัดการของเขาเสร็จ ตอนนี้จากหาดทรายกลายมาเป็นพื้นที่ของ ต้นไม้ทะเลทั้งหลาย ต่างๆนะครับนั่นคือ นั่นคือสระบัว บ้านเราก็เหมือนกันตั้งแต่ผมเด็กๆแม่ผมมาเก็บหอยหาหอยที่ริมทะเล ทะเลก็อยู่อย่างเงี้ย ถึงฤดู มรสุมเดี๋ยวมันก็กัดเซาะ พอถึงฤดูปกติ คลื่นก็เอาทรายกลับมาอีก อันเนี้ย ผมจึงหวังว่า ผมฝากให้เป็นข้อคิดนะครับผมฝากให้เป็นข้อคิด นี่
พี่น้องลองกลับไปดู เขื่อนกั้นคลื่นที่เขาสร้างไว้แล้วว่ามันกัดเซาะไหมวันนี้ที่เรามาอยู่ตรงนี้เพราะมันเกิดจากการกัดเซาะหลังจากสร้างเขื่อนไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสร้างเขื่อนตรงนี้เสร็จ ต่อไปเราก็ต้องมาอยู่ตรงนี้กันอีกเพื่อที่จะมาแสดงความคิดเห็นในการสร้างเขื่อนต่อต่อไป ใช่ไหมครับ